ค่ะวันนี้จะพามาทำทุเรียนสองขาสามขานะคะ อุปกรณ์ก็มีถุงถุงเบอร์สิบนะคะ ถุงขนาดเบอร์สิบแล้วก็มีที่ปอกเปลือกของต้นทุเรียนนะคะ เป็นมีดนะคะ จะใช้เป็นมีดแกะสลักหรือจะเป็นคัตเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกที่ใครมีอยู่ แล้วก็มีถุงมือนะคะ แล้วก็ผ้าเทปพันพันแผลที่ระหว่างทุเรียนต้นเล็กกับที่เราจะเชื่อมต่อนะคะ สองขานะคะ แต่เราทำสองขาแล้วก็สามขานะคะ วันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะคะ อยู่กับสวนอิ่มสุข Happy Garden by บีนะคะ วันนี้ค่ะ ทุเรียนก็จะเอาขนาดพันธุ์ทุเรียนหมอนทองนะคะ ขนาดประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ต้นเล็กก็ประมาณสักห้าสิบเซนขึ้นไปอ่ะได้เลยนะคะ จะเป็นทุเรียนที่เพาะเมล็ดนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นทุเรียนป่านะคะ ทุเรียนป่านี้ก็จะสามารถหาอาหารเก่งนะคะ เราเขาจะเพาะมาจากเมล็ดนะคะ โดยเฉพาะเพื่อที่จะมาเสริมขาให้เขานะคะ เสริมขาตัวทุเรียนหมอนทองนะคะ ค่ะ วันนี้จะมาสาธิตให้ชมดูก่อนนะคะ ค่ะ เริ่มเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราใช้ถุงเบอร์สิบก่อนนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการตัดถุงก่อนนะคะ แต่ก่อนหน้านี้ทุเรียนที่ <clears throat> เราปลูกไปนะคะ แบบเสริมสองขา รู้สึกว่าไม่ใช่รู้สึกค่ะ คือเขาจะเขาจะเจริญเติบโตได้ดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วยกันหาอาหารเนี่ย ไม่เหมือนกับต้นเดียวนะคะ รากเดียวนะ อันนี้จะเป็นทุเรียน <clears throat> นะคะ เราจะตัดรากขดก่อนนะคะ อันดับแรกนะ ตัดรากขดก่อนนะค่ะ เราจะตัดตัดรากขดก่อนนะ อันดับแรกค่ะ ตัดรากขดก่อนแล้วก็ลงนะคะ เปลี่ยนถุงนะคะ ถุงไซส์ไซส์เบอร์เบอร์สิบนะคะ ถุงดำไซส์เบอร์สิบนะคะ ค่ะ เราจะเราจะตรวจอันดับแรกเราออกจากถุงเก่า มาตรวจดูว่ามีรากขดไหมนะคะ อันนี้เป็นหมอนทองนะคะ ทุเรียนพันหมอนทองค่ะ เราก็วางลงไปแล้วก็วางลงไปก่อนอันดับแรกเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่สวนอิ่มสุขของเราปลูกไปหนึ่งต้นนะคะ เป็นทุเรียนสองขา ตอนนี้บีอัปเดตให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวบีจะปล่อยช็อตออกไปให้ดูนะคะ ให้ชมว่าแบบเสริมขากับปกติไม่เสริมขานะคะ แต่ตอนนี้งามค่ะ ใช้ได้ค่ะ เจริญเติบโตได้ดีกว่านะคะ เพราะว่ามีต้น ช่วยหาอาหารให้เขานะคะ อันนี้เราก็ตัดก่อนนะคะ ตัดแล้วก็เด็ดใบออกนะคะ ให้หมดเลยนะคะ ไม่เหลือไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ตัดก้นถุงก่อนนะคะ อันดับแรกค่ะ มันจะมีมดนะคะ แล้วก็วางด้านข้างนะคะ วางข้างถุงนะคะ ดินค่อนข้างดีนะคะ ดินที่นี่จะเป็นดินภูเขาจะออกสีแดงๆนะคะ เป็นดินภูเขานะคะ นี่ว่าต้นนี้น่าจะดีมันเอียงอะคุณนะคะ เราเลือกเราเลือกต้นที่เอียงนะคะ เอียงข้างหนึ่งเพื่อที่จะมาแหมะ แหมะด้านข้างกันนะเนี่ยค่ะ ใช่ค่ะ เราจะเลือกต้นที่มันออกข้างๆนะคะ ค่ะ ที่มาเสริมก็ขนาดลำต้นก็จะไล่เลี่ยกันนะคะ ไม่ไม่ไม่โตมากจนเกินไปนะ ใกล้เคียงกันนะคะ ลำต้นของต้นพันธุ์ทุเรียนหมอนทอง อันนี้จะเป็นต้นทุเรียนป่านะคะ ที่ใช้เมล็ดพันธุ์นะคะ เขาใช้เมล็ดเพาะนะคะ เพื่อที่จะนำต้นหนอนมาทำเสริมขานะคะ ได้ไหมคะ มันดินเยอะไปหรือเปล่า อยากจะเอาลงไปอีกค่ะป่ะพอดีเอียงให้ค่ะ แล้วก็เอานั้นไปเยอะเกิน เออ อืม <coughs> นะ แต่บางคนเขาเสริมเขาจะใส่อ่าตะกร้านะคะ เป็นเข่งนะคะ เรียกเข่งดีกว่าเข้าใจง่ายดีนะคะ แต่เราจะใส่ถุงเบอร์สิบนะคะ ถุงดำเบอร์สิบ เวลาเราไปปลูกเราก็จะได้ปลูกง่ายนะคะ ค่ะ อันนี้เราทำที่สวนอิ่มสุข บายบีนะคะ ขึ้นมาอีกหน่อยนะ จังหวะ เราตัดนะคะ เราต้องทาบก่อนว่าเราจะใช้ช่วงไหนของเขานะคะ แนบไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้คือการเตรียมนะคะ เตรียมทาบนะคะ ตัดออกให้เท่ากัน ให้ใกล้เคียงกันนะคะ ค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ ค่ะ ทำไม่นานนะคะ แต่ละต้นใช้เวลาไม่นานนะคะ ถ้ายิ่งเรามีความชำนาญนะคะ ก็จะเร็วนะคะ อันนี้เราทำได้แล้วประมาณห้าต้นนะคะ เราก็ฝึกทำนะคะ ต้องทำไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องฝึกความชำนาญ ทำบ่อยๆเราก็เก่งเองอะค่ะ ค่ะ ค่ะ ใช้มีด เอ่อ แกะสลักนะคะ ใครมีมีดแกะสลักก็ใช้ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้คัตเตอร์ธรรมดานี่ค่ะ ใช้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นมีดแกะสลักนี้เขาจะคมมากนะ เฉือนปึ๊ดนะคะ ก็จะได้พอดีเลยนะคะ เฉือนให้เรียบๆเนียนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราต้องทาบก่อนนะคะ ว่าเราจะใส่ช่วงไหนขนาดไหนนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้มันเฉือนขึ้นมานะคะ หรือใครถนัดเฉือนข้างบนลงข้างล่างก็ได้นะคะ หรือใครถนัดเฉือนข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้ค่ะ แล้วแต่นะคะ เทคนิคได้หมดเลยนะคะ แต่ต้องระมัดระวังนะคะ เฉือนน้อยไปก็ไม่ได้ มากไปก็ไม่ได้นะคะ ค่ะ ต้องให้พอดีพอดีนะคะ ต้องอาศัยความชำนาญนะคะ เป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งนะคะ ในการทำ ต้องใจเย็นๆนะคะ อันดับแรก ใจเย็นๆนะคะ ค่อยๆทำ เดี๋ยวเราก็จะเกิดความชำนาญไปเองนะคะ หลังจากเราเฉือนเรียบร้อยแล้วนะคะ แผลจะเป็นลักษณะนี้นะคะ พอเดี๋ยวจะขอตรวจสอบแผลนิดนึงนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าได้รูปแล้วเราค่อยใช้เทปพันนะคะ เทปสีขาวพัน เทปแบบนี้นะคะ เทปพันสีขาวจะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ใช้พันค่ะ พอเรียบร้อยแล้วจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มันจะแนบพอดีเลยค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ ขอตรวจก่อน ขอตรวจแผลก่อนค่ะ ปล่อยเลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราจะเฉือนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆ มองเห็นไหมคะ ค่ะ นะคะ อันนี้ปลายของต้นจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เราจะมาแนบใส่กับลำต้นนะคะ ค่ะ มันจะได้พอดีเลยนะคะ ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็มีการช่วยจับนะคะ จับช่วยกันแล้วก็จะได้ทำได้ดีกว่านะคะ ค่ะ มีช่วยจับให้นะคะ แล้วก็พันพันพันแนบนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ค่ะ พันไป ได้ไหมคะ อืม ค่ะ ค่ะ ทำไม ค่ะ ข้างล่างเราก็ ก็จะประมาณนิ้วหนึ่งพอดีนะคะ เวลาเราเฉือน เฉือนตัวหลัก ตัวต้นหลักแล้วก็ตัว ขาระหว่างสองข้างนะคะ เราก็จะเฉือนให้มัน ประมาณหนึ่งนิ้วพอดี พอดิบพอดีเลยนะคะ ถ้าเยอะเกินไปก็ นะคะ แผลเขาก็จะมากเกินไปนะคะ ดีว่าประมาณหนึ่งนิ้วน่าจะพอดีนะคะ พันรอบๆจากข้างบนลงข้างล่างก็ได้นะคะ หรือจะ จากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ ให้แน่นๆนะคะ ให้แนบเลยนะคะ ค่ะ พันไป นะคะ พันให้แนบค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็น่าจะโอแล้วนะคะ เริ่มแน่นแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะฉีก เอ่อ ให้เขาเล็กลงเล็กลงนะคะ แล้วก็มัดเลยนะคะ ค่ะ แนบ ด้านล่าง เอาลงข้างล่างอีกนะคะ ค่ะ ดีค่ะ ค่ะ เริ่มแน่นแล้วนะคะ พอพันข้างล่างก็จะเริ่มแน่นนะคะ ค่ะ แน่นขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นการทำทุเรียนสามขานะคะ ค่ะ เป็นทุเรียนปราจีนบุรีนะคะ ค่ะ เราทดลองทำนะคะนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องเอาดินใส่ให้เต็มนะคะ ค่ะ เอาดินใส่ให้ อ่า ใส่ให้เต็มถุง แล้วก็ ข้างบนเราจะใส่ด้วยแกลบขาวนะคะ เอาแกลบขาวมาปิดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็เป็น ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ นะคะ ค่ะ เป็นงานทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวดินปิดต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดฝากกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ อย่าลืมติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บีได้ทำคลิปต่อไปให้ชมนะคะ เดี๋ยวบีจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า เมื่อเขาติดแล้วประมาณนะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ กี่เดือนนะคะนี่
สี่สิบห้าวันถึงหกสิบวัน
ค่ะประมาณ สี่สิบห้า วันถึง หกสิบ วันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวบีมาอัปเดตให้ดูนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ